บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมโทรทัศน์ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นโทรทัศน์ ยี่ห้อ Philips นะ Philips นะรุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่น นะรุ่นอยู่ข้างหลังนะ ต้องเดินมาข้างหลัง นะโทรทัศน์ Philips นะ รุ่น 29 PT 5005/69 นะทับ69 เรามาดูแท่นเครื่องนะอันนี้แท่นเครื่องนะ แท่นเครื่อง L01.1A นะ อาการนะเรามาดูอาการเด้ เจ้าของบอกว่ามันเปิดติดแล้วดับนะ เปิดติดแล้วดับ ไหนมันเป็นยังไงอาการเปิดติดแล้วดับ นะเดี๋ยวลองทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะว่าจะเป็นอาการ อย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะเอาเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วเอากดเปิดออน แล้ว อ้าวนะมีสโนขึ้นมานะ แวบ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 อ้าวดับไปแล้วดับไปแล้ว ดับไปแล้วอ้าวเดี๋ยวปิดเสียปิดแล้วเปิดใหม่นะ เอาเปิดใหม่เถอะ เปิดใหม่เถอะ อ้าวมานะแสงมานะนี่นะมาแล้วแวบแวบแล้วแวบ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  นะ อ้าวดับไปแล้วนะดับไปแล้วดับไปแล้ว อ้าวแล้วนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันดูนะ ว่าสาเหตุเปิดติดเป็นสโนว์แล้วมันดับไปนะเกิดจากอะไรนะ เดี๋ยวนะเอาปลั๊กออกก่อนนะเอาปลั๊กออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ เล่นกับไฟนะมองไม่เห็นนะมองไม่เห็นอย่าประมาทอย่าประมาทนะเอาละนะเอาปลั๊กออกแล้วนะเอาปลั๊กออกแล้ว เอาละนะ เดี๋ยวเราก็จะมาถอดน็อตฝาครอบด้านหลังโทรทัศน์กันนะ มันจะมีน็อตทั้งหมดนะ นี่1 2 3 4นะ4 5 6นี่นะ6แล้วก็ด้านหลังอีก3ตัวนะ6 7 8 9นะทั้งหมด9ตัวนะ เราก็ขันออกมา อาการเปิดติดนะไฟเข้าเปิดติดนะแต่ว่ามัน เข้าได้ประมาณสัก 4-5 วินาทีเองนะ 4-5 วินาทีแล้วมันก็ตัดดับไป เอาละนะข้างหลังอีก3ตัวนะ3ตัว เอาละนะออกหมดแล้วนะ ออกหมดแล้วออกหมดแล้ว เอาละนะเราก็เปิดฝาครอบด้านหลังออกมาแล้วนะเปิดออกมาแล้ว นะเดี๋ยวเราจะดึงแผงวงจรออกมานะ ดึงแผงวงจรออกมานี่ตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่นะ ล็อกบอร์ดนะล็อกแผงวงจรนะเนี่ยนะแล้วก็ง้างนะ ง้างแล้วดึงออกมานะสองข้างนะข้างนี้ข้างหนึ่ง แล้วก็ ข้างนี้อีกข้างหนึ่งนี่ตรงนี้นะเนี่ย มันจะเป็นพลาสติกล็อกเป็นเขี้ยวล็อกแผงวงจรอยู่นะเนี่ยนะมันเป็นเขี้ยวล็อกแผงวงจรอยู่เดี๋ยวเราก็ง้างออกทั้งสองด้านนะซ้ายขวานะง้างออกแล้วก็ดึงบอร์ดออกมานะ แล้วก็ดึงออกมาเอาละ เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้ว เอาละนะ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดหน่อยนะเป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงหน่อยนะมันสกปรกนะนี่นะ เอาละนะได้ปัดฝุ่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะมาเช็คไฟร้อยก่อนนะ เช็คไฟร้อยนะนี่ TC ตัวนี้นะ เช็คไฟร้อย เรามาตรวจสอบกันดูเซ นี่ตำแหน่งนี้นะตำแหน่งนี้นะ2450นะ เราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่250โวลต์ DC นะ DCV นะนี่นะ210 โวลต์ก็พอนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มคอมไปที่ C เลยนะขา C เนี่ยนะ C ไฟร้อยตำแหน่ง2450เนี่ยนะ จิ้มคอมไปเลยนะจิ้มไว้ก่อนนะจิ้มไว้ก่อนนี่นะเราก็จิ้มไปนะ เอาปลายมิเตอร์สีแดงจิ้มตรงขั้วบวกนะขาบวกนะส่วนมิเตอร์ ปลายสายมิเตอร์สีดำนี่จิ้มไปที่ขาลบนะของ C ไฟร้อยนะ โอเคแล้วเราก็เปิดสวิตช์นะเปิดสวิตช์แล้วดูเท่นะขึ้นกี่โวลต์นะดูเข็มนะ เอาเปิดสวิตช์นะเดี๋ยวช่างทวีปจะเปิดสวิตช์แล้วนะ เอาไฟขึ้นนี่นะดูที่มิเตอร์นะ เข็มมิเตอร์ขึ้นที่128นะ128ถือว่าปกตินะไฟ100นะ โอเค นะ ปิดสวิตช์ก่อนนะ128 โวลต์ถือว่าปกตินะสำหรับเครื่องนี้นะ ปกติ ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาเช็คไฟสกรีนกันนะ เช็คไฟสกรีน วิธีเช็คแล้วก็ใช้ มิเตอร์เข็มเนี่ยนะปรับไปที่ 1,000 โวลต์ DC นะนี่นะนี่นะ ส่วนปลายสายมิเตอร์สีดำนี่เราก็จิ้มไปที่กาวหลอดภาพอันนี้กาวนะเนี่ยเป็นลวดสลิงเนี่ยนะมีสปริงมีลวดสลิงเนี่ยเรียกกาวหลอดภาพนะจิ้มไป นะแต่เดี๋ยวช่างทวีปจะใช้ปักคีบนะจะได้แน่นๆนะใช้ปักคีบนี่นะ ใช้ปักคีบนะคีบที่สายมิเตอร์สีดำด้านหนึ่งนะนี่นะแล้วก็ปักคีบอีกด้านหนึ่งนี่ปักคีบอีกอันหนึ่งแล้วก็ไปหนีบนะเนี่ยหนีบที่กาวหลอดภาพนี่ตรงนี้เห็นไหมนี่น้ำจะได้แน่นนะจะได้แน่น ปลายมิเตอร์เข็มสีแดงเนี่ยนะแล้วก็จิ้มไปที่ตำแหน่ง V2 นะอันนี้เป็นสายสกรีนนะ เนี่ยนะสายสกรีนที่ออกจากไฟแบตเนี่ยนะเส้นเล็กเนี่ยนะเส้นเล็กเนี่ยนะเนี่ยนะ เนี่ยมันก็จะไปเข้าที่แผงตูดจอนะแผงตูดจอตำแหน่ง VG2 นะนะแล้วก็จิ้มตรงนี้คอยไว้เลยนะจิ้มคอยไว้ แต่เดี๋ยวช่างทวีปจะใช้ปักคีบนะคีบมันจะได้แน่นนะใช้ปักคีบนะที่ปลายสายมิเตอร์สีแดงนี่นะด้านหนึ่งนะส่วนอีกด้านหนึ่งนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะมาคีบตรงขา VG2 เนี่ยขาสกรีนเนี่ยนะขาสกรีนของไฟแบตเนี่ย เห็นไหมนี่นะคีบไว้แล้วนะคีบไว้แล้วโอเค นะ ต่อไปแล้วเราก็จะมาปรับ ตรงปุ่มสกรีนนะมันจะมี2ปุ่มนะที่ไฟแบตเนี่ยนะปุ่มบนนี่เป็นปุ่มโฟกัสนะ ส่วนปุ่มล่างเนี่ยนะปุ่มล่างเนี่ยนะ เนี่ยนะอันนี้ปุ่มล่างเป็นปุ่มปรับสกรีนนะ อันนี้เป็นปรับสกรีนเร่งแสงนะ แล้วก็ใช้เนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับปุ่มล่างเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะปรับปุ่มล่างนะใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะไขควงปากแบนนะจิ้มเข้าไปนะ เอานะเดี๋ยวเราจะดูซินะว่าเครื่องนี้ใช้ไฟสกรีนกี่ร้อยโวลต์นะ แล้วก็เปิดสวิตช์นะเปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะ เปิดสวิตช์แล้วนะขึ้นเท่าไหร่315นะ ไฟสกรีน315นะ แล้วก็ตกนะ315แล้วก็ตก นะเดี๋ยวเราจะปรับขึ้นเป็น320นะค่อยๆปรับทีละนิดละนิดนะทีละขีดนะ ปรับทีละขีดนะเดี๋ยวเราปิดสวิตช์ก่อนโอเคปิดสวิตช์แล้วนะ เมื่อกี้ไฟสกรีน315เดี๋ยวเราจะปรับขึ้นไปอีกขีดหนึ่งเป็น320นะ เปิดสวิตช์ นี่นะ315นะแล้วก็เร่งขึ้นไปนะ หมุนเร่งขึ้นไป นะ320 320นะ320เอาละนะ ดูเถอะมันตัดไหมเอาตัดนะ320ก็ยังตัดอยู่นะ320ก็ยังตัดอยู่ปิดสวิตช์ก่อน320เอา325นะเพิ่มเป็น325นะ325นะลองดูเถอะเอาเปิดสวิตช์ นะปรับขึ้นไป325นี่325แล้วนะ325ดูเทสตัดไหม325อ้าวก็ยังตัดนะ ก็ยังตัดเนี่ยนะค่อยๆปรับไปทีละนิดนะใจเย็นนะ ใจเย็น ของเดิมเข้ามา315ใช่ไหม315เราปรับถึง325แล้วก็ยังใช้ไม่ได้นะ เอาปรับขึ้นไป330นะเปิดสวิตช์330นะปรับขึ้นไปนะหมุนนะ ปรับสกรีนขึ้นไป330นี่330แล้วนะ เราดูเซ นะตัดไหม อ้าวตัดนะ ตัดเอาปิดสวิตช์ก่อนปิดสวิตช์330ขึ้นไป335นะปรับขึ้นไปอีกนะจนกว่าเข็มจะไม่สวิงนะเข็มจะไม่ตกนะ อ้าวปรับ335เด้335นะปึ๊บเปิด30 335ปรับขึ้นไป335นี่335นะ335ดูเทเข็มตกไหม335ก็ยังไม่ได้นะก็ยังไม่ได้340อ้าวนะ ไม่ขึ้นแล้วนะ เอาเข็มไม่ขึ้นล่ะฮะ เปิดสวิตช์แล้วเข็มไม่ขึ้นล่ะนะเปิดสวิตช์นี่สวิตช์ อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะ เข็มไม่ขึ้นนะเข็มไม่ขึ้นเลย เนี่ยเปิดสวิตช์แล้วเข็มไม่ขึ้นเอาปิดเด้ปิดปิด ปิด เปิดไม้ นะเปิดใหม่นะ อ้าวเปิดแล้วเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยนะ เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้น นะปรับสกรีนยังไงก็ไม่ขึ้นนะเนี่ยหมุนนะเนี่ยนะ เนี่ยหมุนนะหมุนสกรีนปรับสกรีนเข็มก็ไม่ขึ้นนะเนี่ยเข็มนิ่งเลยนะ โอเคนะ เราก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่ไฟแบตก็ได้นะเดี๋ยวเราจะทดลองเปลี่ยนไฟแบตก่อนนะแล้วมาดูซินะว่า มันจะแก้ปัญหาได้ไหมนะ นะปลั๊กเสียบออกก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะ อย่าประมาทเชียวนะอย่าประมาทเชียวนะ โอเคนะเราก็ เอาปลั๊กคีบออกนะปลั๊กคีบออก นะกาวหลอดภาพนะเอาออกนะเอาละนะโอเคนะวิธีเอาออกนะ วิธีเปลี่ยนไฟแบตนะวิธีเปลี่ยนไฟแบตเดี๋ยวเราก็จะต้องถอดจุ๊บไฮโวลต์ออกนะนี่นะจุ๊บไฮโวลต์นะ เวลาถอดนะเราก็ต้อง ใช้ไขควงนะระวังนะไฟแรงสูงอยู่ในนี้นะเราต้องช็อตลงกาวก่อนนะมันมีกระแสไฟฟ้าค้างอยู่ในนี้เป็นหมื่นโวลต์เลยนะอย่าประมาทนะอย่าประมาทเนี่ย นะเดี๋ยววิธีช็อตลงกาวเดี๋ยวเราก็ใช้ปักคีบนะ ใช้ปักคีบเนี่ยนะ คีบไปที่ไขควงนะไขควงปากแบนนะเนี่ยนะปักคีบคีบไว้ปลายปักคีบอีกด้านหนึ่งแล้วก็ไป หนีบกับกาวนะกาวหลอดภาพเนี่ยนะ เนี่ยนะ เนี่ยนะหนีบไว้นะเพื่อที่เราจะช็อตกระแสไฟฟ้าลงกาวนะ มันจะได้ยินเสียงดังแป๊ะเลยนะเนี่ยไฟมันแรงนะ แล้วก็ใช้ปลายไขควงเนี่ยนะแหย่เข้าไปเลยนะเนี่ยนะจะได้ยินเสียงเลยนะ นะได้ยินไหมดังแป๊ะนะเนี่ยอันตรายนะเป็นหมื่นโวลต์เลยนะหมดแล้วหมดแล้วนี่หมดแล้วนะ หมดแล้วนะเราก็ดึง นะ งัดออกมานะออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอเคปลอดภัยแล้วนะปลอดภัย โอเคนะเดี๋ยวเราก็ นะจะถอดสายสกรีนกับสายโฟกัสนะนี่นะสองเส้นนี้นะสายไฟสองเส้นนี้นะมันจะไปเข้าสู่จอภาพนะนี่มันจะมาเข้าที่แผงสู่จอนี่นะ เส้นใหญ่นี่ก็เป็นสายโฟกัสนะเส้นเล็กนี่เป็นสายสกรีนนะนี่อันนี้สายสกรีนนี่นะสายสกรีนนะเดี๋ยวเราจะถอดสายสกรีนก่อนนะตำแหน่ง V2 เนี่ยนะเนี่ยนะ เราก็ใช้หัวแรงเนี่ยนะจี้ออกนะ เอาละออกมาแล้วนี่นะ เห็นไหม ออกมาแล้วนี่สายสกรีนนะสายสกรีนออกมาแล้วสายโฟกัสเราก็ดึงนะ ดึงแผงตูดจอภาพออกมานะค่อยๆดึงนะขยับซ้ายขวาซ้ายขวานะก็ค่อยๆขยับนะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว อันนี้เป็นสายโฟกัสนะมันจะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะแล้วก็กดลงไปนะเนี่ยนะ เนี่ยกดลงไปนะ กดลงไปแล้วเราก็ดึงสายขึ้นมาเนี่ยดึงขึ้นมาออกมาแล้วเห็นไหม ออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นปุ่มกดนะกดลงไปแล้วก็ดึงสายขึ้นมานี่ออกมาแล้วนะ ต่อไป นะ เดี๋ยวเราก็จะถอดขาไฟแบตนะถอดไฟแบตออกมานะเราต้องพลิกบอร์ดนะพลิกบอร์ด นี่นะนี่นะขาไฟแบตนะนี่ครึ่งวงกลมนี่นะโค้ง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 นี่นะอันนี้เป็นเขี้ยวนะเป็นขาล็อกพลาสติกไฟแบตนะ มันจะล็อกแล้วก็ดันออกด้วยนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะบัดกรีออกนะ นี่อันนี้ที่ดูดตะกั่วนะ ดูดตะกั่วออกก่อน สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่ไฟแบตนะเราก็เปลี่ยนไฟแบตก่อนนะ เราก็ทดลองเปลี่ยนไฟแบตก่อน เอาละนะ ดึงออกมานะ เนี่ยนะไฟแบตนะแล้วก็ดึงออกมานะดึงออกมา ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ดูดออกมาแล้วนะไฟแบตนะ เบอร์อะไร ดูที่เบอร์อะไรไฟแบตนะ JF 0501-9185 นะ โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะไปเบิกอะไรก่อนนะ ไปเบิกไฟแบตตัวใหม่มาก่อนนะคอยสักครู่นะ โอเคนะนี่ช่างทวีปก็เบิกตัวใหม่มาแล้วนะไฟแบตนะ ตัวใหม่นะอันนี้ตัวใหม่ ช่างทวีปเบิกมาแล้ว นี่นะ อันนี้ตัวใหม่นะตัวใหม่ เบอร์อะไรดูเต้เบอร์เดียวกันเลยนะ เบอร์นี้นะเบอร์เดียวกันนะเบอร์เดียวกันนะ โอเค จะใส่เข้าไปนะวิธีเปลี่ยนนะวิธีเปลี่ยนนะแล้วก็เอาตัวใหม่เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะ มันจะมีรูเป็นขาขาเนี่ยนะของเดิมเขานะ เนี่ย นะเห็นไหม นี่นะตรงรูแล้วนะ ตรงรูแล้วนะนี่นะแล้วก็กดนะอันนี้เป็นขาล็อกพลาสติกนะมันจะมีรูอยู่นะนี่นะ แล้วกดลงไปให้มันตรงรูเลยนะเนี่ยมันล็อกแล้วนะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็บัดกีนะเราก็บัดกีเข้าไปนะ เอาละแล้วกดนะ กดไฟแบตให้มันแนบสนิทกับแผงวงจรนะเนี่ยนะโอเคนะเอาละ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นะ แล้วก็กดไฟแบตไปนะเนี่ยนะ กดไฟแบตให้มันแนบกับแผงวงจรนะโอเคเรียบร้อยนะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไล่บัดกรีไปเลยนะให้ทั่วทุกขาเลยนะเนี่ยนะ ให้ทั่วทุกขาเลยนะ เอาละโอเคนะเสร็จแล้วนะเราก็บัดกรีขาไฟแบตเรียบร้อยแล้วนะบัดกรีเรียบร้อยแล้ว นะใช้ตะกั่วล้างก็หน่อยนะใช้ทินเนอร์นะ ใช้ตะกั่วล้าง <laughs> ล้างได้ยังไงแม่ ทินเนอร์นะ ตะกั่วล้าง <laughs> พูดผิดขอโทษขอโทษนะนี่นะใช้ตะกั่วล้างใช้ทินเนอร์นะ เอาละนะ เอาละเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็พลิกเบาะ เอาละนะต่อไป สายสกรีนกับสายโฟกัสนะ อันนี้สายโฟกัสเส้นใหญ่หน่อยนะส่วนสายสกรีนนี่เส้นสีแดงจะเล็กกว่านะก่อนอื่นเราก็ใส่สายโฟกัสไปก่อนนะ มันจะมีปุ่มกดอยู่นะตรงเนี้ยนะ เนี่ยนะมันจะมีปุ่มกดอยู่นะแล้วก็กดลงไปก่อนนะเนี่ยกดลงไป นะกดค้างไว้นะกดค้างไว้แล้วก็ใส่สายโฟกัสเข้าไปแหย่เข้าไป นี่นะ แหย่ไปให้สุดเลยนะพอสุดปั๊บแล้วก็ปล่อย นะเนี่ยนะ เนี่ยดึงไม่ออกแล้วเห็นไหมแน่นละดึงไม่ออกแล้วนะอันนี้สายโฟกัสเสร็จแล้วนะ สายโฟกัสเสร็จแล้วนะต่อไป สายสกรีนนะอันนี้เป็นสายสกรีนนะสีแดงเส้นเล็กนี่นะ เห็นไหมเนี่ยตำแหน่ง V2 นะเราก็แหย่เข้าไป นะเราก็แหย่เข้าไป นะ นี่เห็นไหม เห็นไหมนะตำแหน่ง V2 นะ แล้วก็ใส่นะใส่แผงตูดจอเข้าที่นะเข้าที่เดิมนะ นะกดลงไปนะ เอาละนะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตะกั่วบัดกรีขาตะกรีนเนี่ยนะVG2 เนี่ยนะ เอาละนะเสร็จแล้วนะบัดกรีเสร็จแล้วนะโอเคนะเรียบร้อยนะต่อไป อันนี้จุกไฮโวลต์นะจุกไฮโวลต์นะ จุกไฮโวลต์ของไฟแบตนะอันนี้นะเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าที่เดิมนะ นี่นะวิธีใส่นะเราก็ทำแบบเมื่อกี้นี้นะ คีบไขควงไว้ด้านหนึ่งนะนี่นะคีบไว้ด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งของปักคีบนะอีกด้านหนึ่งของปักคีบแล้วก็ไปคีบที่กาวหลอดภาพนะนี่นะที่กาวหลอดภาพนะ นี่นะแล้วก็คีบ เนี่ยนะคีบที่กาวหลอดภาพไว้นะ มันมีสองเขี้ยวนะแล้วก็ อย่าไปเขี้ยวหนึ่งก่อนนะ อย่าไปเขี้ยวหนึ่งก่อนส่วนอีกเขี้ยวหนึ่งแล้วก็ใช้ไขควงเนี่ยนะ ใช้ไขควงเนี่ยดันเข้าไปในรูดันเข้าไป เข้าแล้วนะ เข้าแล้วปิดโชว์นี่เรียบร้อยนะเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อย เอาออกนะเอาปักคีบออก แล้วก็ใส่จุ๊บไฮโวลต์เสร็จแล้วนะอันนี้จุ๊บไฮโวลต์นะใส่แล้วนะ ขาสกรีนนะขาสกรีนบัดกรีแล้วขาโฟกัสใส่เรียบร้อยนะ ขาไฟแบตตัวนี้เราก็บัดกรีเรียบร้อยแล้วนะบัดกรีเรียบร้อยแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟสกรีนกันนะก่อนอื่นเราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ 1,000 โวลต์ DC นะ นี่นะ วิธีวัดแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เนี่ยนะทำเหมือนกันนะ ช่างทวีปก็จะใช้ปากคีบนะ คีบไปสายมิเตอร์สีดำนะคีบไปสายมิเตอร์สีดำ แล้วก็ ปักคีบอีกด้านหนึ่งแล้วก็ไปจับที่กาว หลอดภาพนะนี่กาวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่เป็นสปริงเป็นสแตนเลสลวดสปริงเนี่ยนะ คีบเอาไว้นะคีบเอาไว้ ส่วนปักคีบอีกด้านหนึ่งนะนี่ นะปลายปักคีบมิเตอร์สีแดงอีกด้านหนึ่งนะเราก็เอาปักคีบเนี่ยนะ คีบไว้นะแล้วก็ใช้ ไปคีบ ที่จุด สกรีนนะที่สายสกรีนนะเนี่ยที่ตูดจอภาพสายสกรีนเนี่ยนะ V2 เนี่ยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรับปุ่มสกรีนนะปุ่มล่างเนี่ยนะ เนี่ยนะปุ่มล่างนะปุ่มบนเป็นโฟกัสนะปุ่มบนโฟกัสไม่ใช่นะนี่เรามาปรับข้างล่างนี่นะสกรีนนี่นะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะปรับไฟสกรีนให้เท่ากับของเดิมเขานะ ของเดิมเขาไฟสกรีนมัน315ใช่ไหม315เดี๋ยวเราก็จะปรับ นะ ปรับไฟสกรีน ให้เข็มชี้ไปตรง315โวลต์ก่อนนะ315อยู่ประมาณตรงนี้นะ เนี่ยประมาณตรงนี้นะ315โอเคนะแล้วเปิดสวิตช์นะ อ้าวเปิดสวิตช์ อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วนะแล้วก็ปรับนะ ปรับเข็มมิเตอร์ไปที่ตำแหน่ง315 โวลต์ก่อนนะ เพราะว่าของเดิมเขา315นะ นี่นะ15นี่นะอ้าวตกนะ ตก ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์นะปิดสวิตช์ ตำแหน่ง315ไม่ได้นะตัดนะเดี๋ยวเราก็เพิ่มไป320นะตำแหน่ง320เพิ่มขึ้นไปทีละขีดละขีดนะใจเย็นนะเนี่ยนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะเพิ่มไปทีละขีดนะ เมื่อกี้315ตัดอ้าวเป็น320นะ เพิ่มไป300อ้าว320ก็ตัดนะ ต่อไป325นะอ้าวเปิดสวิตช์325นะค่อยๆปรับนะ325นี่325นะ ตัดนะ325ก็ตัดต่อไป330นะปรับเป็น330โวลต์นะ330โวลต์ปรับขึ้นไป330นะ330โวลต์330โวลต์ไม่ตัดนะ330โวลต์ไม่ตัดเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าที่นะ เอามาแล้วนี่มาแล้ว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 นะมาแล้วมาแล้วนะนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นะ330มาแล้วนะไฟมาแล้วนะแสงออกแล้วเนี่ยเป็นสโนแล้วนะ330มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบป้อนสัญญาณเข้าไปทีนะ ว่าจะใช้ได้ไหมนะเราจะทดสอบป้อนสัญญาณเข้าไปนะ ป้อนสัญญาณเข้าไปก่อน
ครับท่านผู้ชมครับ
เอามาแล้วมาแล้ว
ว่าถ้าก็ต้องสนุกแน่นะครับ เล่นเลยสู้เขา
เอาละนะ
ตีได้
ดูสิดูข้างหน้าสิดูข้างหน้าสิ
ป๊อปอายอยู่บนเนินนะครับ แล้วก็มีลมพัดด้วย
เอามาแล้ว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 นะมาแล้ว ภาพมาแล้วนะภาพมาเสียงมานะชัดแจ๋วเลยชัดแจ๋วเลย
ได้เลยได้เลยได้เลยเข้ามาเลยพยายามจับฉันให้ได้ เราไปกันเลย เอาละเราไปก่อน ถึงในโชคไม่ดีเลยนะเพื่อนดูนั่นสิเมื่อฉันช่วยเขาฉันจะต้องรอดูก่อนฉันจะแสดงให้แกดูฉันเคย
โอเคนะ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนไฟแบตไปแล้วนะโทรทัศน์ยี่ห้อฟิลิปก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ดอกทานตะวันของผม
ขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมเราจะมีคลิปวิดีโอดีๆมาแนะนำท่านในโอกาสต่อๆไป ถ้าท่านสนใจก็กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ